สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีพิจิกได้เป็นลำดับที่ 3 ในการพยากรณ์หลังสงกรานต์ควันหลงหลังสงกรานต์ว่าคุณจะกลับไปทำงานแบบเบิกบาน หรือกลับไปหามรุ่มหามค่ำหาเงินหาทองทำงานบึกบึน เหนื่อยยากลำบากที่ต้องใช้ เงินใช้ทองไปตอนหลังสงกรานต์นะคะสำหรับลัคนาและราศีพิจิกเนี่ยแอดว่านะคะมีดาวหลายดวงเดินดีอยู่ในช่วงหลังสงกรานต์แอดว่าคุณต้องเบิกบานแน่นอนเพียงแต่ว่าเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าดาวหลายดวงมันอยู่ในภพเรือนอรินะคะ เรือนอริเนี่ยก็แสดงถึงเรื่องของการที่จะต้องทำงานอย่างบุกบั่นฟันฝ่า ทำงานแก้ปัญหาถ้าเจ้าชะตาเป็นคนที่ทำงานในหน่วยหรือว่าในแผนกที่มันเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาแล้วก็สมมุติว่าเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซม อุปกรณ์ต่างๆในหน่วยงานนะคะเป็นช่างเทคนิคเป็นช่างไฟฟ้าเป็นช่างอะไรต่างๆพวกนี้ก็เข้าหลักนะคะด้วยเหตุว่าในเรือนอริเนี่ยมันมีดาวทั้งดาวพระพุธนะคะอยู่พระพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ พระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนอริเป็นเทวีโชคหลังสงกรานต์ดาวต่างๆของเจ้าชะตาอย่างเช่นดาวไม่ใช่เอาไม่หลังสงกรานต์ก่อน เอาว่าในช่วงระยะเวลาประมาณวันที่8นะคะ ดาวที่ขยับย้ายและส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนลงหุ้นเนี่ย ก็คือดาวพระศุกร์นะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่8เมษายนแล้วนะก่อนหน้านี้เป็นเกษตราธิบดีใครหลายคนไปฟัง สามารถที่จะไปฟังเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระศุกร์ได้ทีนี้แอดจะบอกว่าไอ้การลงทุนการลงหุ้นอะไรเนี่ยมันเริ่มดีมาตั้งแต่วันที่8แล้วล่ะนะจะไม่ไปแตะมันมากหลังสงกรานต์เนี่ยดาวที่จะขยับต่อไปก็คือเนี่ย วันเนี้ย พระอาทิตย์ นะคะ 16:05 น.เมื่อกี้นี่เองนะคะก่อนที่แอดมินจะทำคลิปนี้ขยับย้ายเข้าสู่ ราศีเมษภพเรือนอริของเจ้าชะตานะคะ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยรื่นเริงถลิงศกใหม่ลัคนาราศีพิจิก บอกแล้วว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะหลังจากกลับไป ในวันสงกรานต์ ที่คุณชื่นมื่นเบิกบานบางคนนอนดูซีรีส์อะไรไปในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลังสงกรานต์ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาจะต้องกลับไปทำงานอย่างเต็มที่นะคะ พระอาทิตย์เข้าไปสู่ภพเรือนอริมีตำแหน่งเป็นมหาอุดงานของคุณยิ่งใหญ่งานของคุณแก้ไข งานของคุณต้องบุกบั่นฟันฝ่านะคะเจ้าชะตาจึงจะประสบความสำเร็จในแบบที่รุ่งเรืองจริงๆดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอริแสดงว่าเจ้าชะตา ดาวดีหลายๆดวงกำลังตามมาไม่ว่าพระพุธเนี่ยก็เป็นสุภเคราะห์นะคะแล้วพอประมาณ วันที่ 19 เมษายนพฤหัสตามมา 19 เนี่ยเขาเรียกว่าหลังสงกรานต์จริงๆพฤหัสบดีตามมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนนี้นั่นหมายถึงว่าเจ้าชะตานะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้าละ งานในความรับผิดชอบใหม่ๆงานแบบเปิดแผนกใหม่ไม่เห็นใครเหมาะสมเลยเป็นเจ้าชะตาเท่านั้นที่จะต้องทำได้ ถูกเคาะมาแบบนี้แต่งานนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็นงานที่จะทำให้เจ้าชะตาได้เงินได้ทองใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ โยกเกณฑ์หลังสงกรานต์เนี่ยดาวสหัชชะเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้บางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่มันเกี่ยวกับขาย ที่ขายคอนโดขายหลักทรัพย์นะคะหรือบางคนก็ไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการได้รับมรดกต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ ดาวเจ้าเรือนอริเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ปัญหาใดๆก็ตามอุปสรรคใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ไม่สามารถทำอะไรได้คุณแก้ไขปัญหาและผ่านมันไปได้เพียงแต่ว่ามันต้องมีถามว่าเหนื่อยไหมหลังสงกรานต์เหนื่อยหนักไหม เหนื่อย หนักไหมก็หนัก <laughs> ไม่หนักจะเหนื่อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาหลังสงกรานต์คุณต้องทำงานอย่างบึกบึนเพื่อที่จะได้รับเงินทองมาให้มันเบิกบานนั่นเอง เรามาดูนะคะคู่มิตรใหญ่อย่างพระอาทิตย์ และพฤหัสบดีเข้าสู่ภพเรือนอริ แสดงว่าเจ้าชะตาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วยเขาต้องการให้คุณไปช่วยแก้ไขเขาต้องการให้คุณไปช่วย ทำอะไรบางอย่างในแผนกที่เขาย้ายคุณไปนั่นแหละนะคะเกิดเรื่องราวหรือบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆให้คุณรับผิดชอบแน่นอนหลังสงกรานต์นี้นะคะ เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะคะเข้าสู่ภพเรือนอริแล้วเป็นตำแหน่งราชาโชคแสดงว่ามันมีคนก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานในแผนกที่คุณกำลังจะเข้าไปรับผิดชอบเนี่ย และทำได้ไม่ดี เจ้าชะตาเป็นคนที่จะไปรับผิดชอบเกี่ยวกับงานใหม่ๆต่อจากนี้ไปนะคะแอดบอกอยากบอกเจ้าชะตานะ งานตรงเนี้ย เจ้าชะตาแก้ไข เจ้าชะตาตั้งใจเจ้าชะตาทำไปเถอะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยมันเป็นราชาโชค มันโดดเด่นในเรื่องที่คุณจะจัดการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆมันโดดเด่นในเรื่องที่คุณจะต้องไปบุกเบิกแผนกใหม่ๆบุกเบิกงานใหม่ๆที่ได้รับมอบหมายบุกเบิกอะไรก็ตามที่มันมีคนทำความเสียหายทิ้งไว้แล้วเจ้าตาเข้าไปทำ แอดบอกเลยว่ามันมีแต่สิ่งที่จะทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ ทั้งปวงทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีเรื่องง่ายสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ไม่มีเรื่องแย่สำหรับคุณนะคะอาชีพการงานโดดเด่นมั่นคงการงานอยู่ในเรือนอริแถมยังเป็นตำแหน่งมหาอุดนั่นแสดงว่าเจ้าชะตาบางท่าน ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายลำดับของตำแหน่งงานลำดับของหน้าที่การงานนะคะมีเรื่องของการถูกหมั่นไส้เป็นธรรมดาของชาวลัคนาราศีพิจิกมีผู้ใหญ่มาให้ความเอ็นดูหรือว่ามาให้ความสนใจมาให้ความสำคัญถูกต้องแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะต้องพบเจอกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาคือพิจิกเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งสิ้นนะคะพระพุธอยู่ในเรือนที่6เนี่ย บางคนก็เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าคู่ศัตรูแต่สำหรับเจ้าชะตาและพุธอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีไหวพริบพลิกแพลงในเรื่องต่างๆสามารถที่จะพูดจาเจรจาแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้แม้ว่าพุธจะไปกระเทือนเพราะพระอาทิตย์เข้ามาในลักษณะที่ใกล้ชิดกันบางคนบอกว่าพุธดับ แต่พุธดับสำหรับแอดมินน่ะถ้าเจ้าชะตาทำดีพุธดับจะเป็นเรื่องของพุธที่มีคำพูดที่ฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะคู่ของพุธ ทำให้พุธไม่ซื่อนะพระอาทิตย์ที่อยู่ในภพเรือนนี้พระพุธอยู่ใกล้พระอาทิตย์เนี่ยสำหรับแอดมินเนี่ยพุธจะไม่ซื่อพุธจะพลิกแพลงพุธจะเจ้าเล่ห์พุธจะฉลาดพุธจะ ทำให้คนอื่นไม่ทันเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาใช้พระพุธในตำแหน่งนี้นะคะ ให้อยู่ในทิศทางที่ดีเจ้าชะตาก็จะพูดเพื่อที่จะปรับสมดุลในสิ่งต่างๆที่คุณเข้าไปแก้ไขปัญหาได้คือคุณจะพูดเก่งอ่ะคุณจะไม่ได้แบบว่า ทำอะไรแบบซื่อๆตรงๆแต่คุณสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าปัญหานั้นจะผ่านไปแล้วปัญหานั้นจะยังเพิ่งมาสามารถที่จะพลิ้วแล้วแก้ไขปัญหาไปได้นะคะดาวพุธอยู่ตรงนี้นะคะจับกุมรุมคู่อยู่กับพระอาทิตย์ที่มีตำแหน่งมหาอุดแสดงว่าเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้หนึ่งบางคนได้เรื่องของการไปทำงานใหม่ใช่ไหมหลังสงกรานต์ไปทำงานที่ใหม่ๆสองบางคนจะได้เรื่องของอะไรก็ตามที่คุณไปติดต่อไว้ที่คุณไปสมัครงานไว้ช่วงระยะเวลานี้จะได้รับสัญญาณมาละ นะคะจะได้รับการส่งซิกมาแล้วว่าเขาอยากให้เจ้าชะตาไปสัมภาษณ์หรือเขาอยากให้เจ้าชะตาไปพูดคุยรายละเอียดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นพระพุธกับพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งคู่วิชาการนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหลังจาก วันสงกรานต์นะคะ ส่วน พฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนอริเนี่ย หลายคนก็บอกว่า จะได้ราชาโชคทั้งทีไปอยู่ในเรือนอริแอดบอกแบบนี้นะคะพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนอริอริบางครั้งแปลว่าเรื่องของสุขภาพพลานามัยการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็แสดงว่าพฤหัสเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยพฤหัสเป็นดาวครูดาวหมอเป็นดาวแก้ไขปัญหาเป็นดาวแก้ไขอุปสรรคนะคะเมื่อเป็นราชาโชคก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยไปพบเจอหมอดียาดีไปพบเจอเรื่องราวที่มันจะแก้ไขปัญหาได้นะคะบางคนไปพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินในครอบครัวนะบางคนไปพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักบุตรหลานบริวารในครอบครัวไปสร้างหนี้สร้างสินไว้แต่มันพร้อมที่จะคลี่คลายไปได้ด้วยความเป็นราชาโชคของพฤหัสบดีนี่เองนะคะ คือพฤหัสอยู่ในเรือนนี้นะ อาจจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณออกรบคุณก็รบชนะ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องพฤหัสในภพเรือนนี้รับมือได้ แอดเพิ่งผ่านมาเองพฤหัส อยู่ในเรือนอริเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริไม่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะเขาเรียกว่ารบชนะศัตรูทีนี้เจ้าชะตาการรบชนะศัตรูเนี่ยมันชนะได้สารพัดสารเพเพราะฉะนั้นหลังจากสงกรานต์ไปเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเจ้าชะตามันจะคลี่คลายไม่ว่าเรื่องหนี้สินมันจะชัดเจนขึ้นว่าเจ้าชะตาบางคนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย จะทำยังไงแอดแนะนำเลยนะพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนอริอย่างเงี้ยเจ้าชะตาไปพูดคุยแล้วเจ้าชะตาจะได้ประโยชน์จากอริหรือประโยชน์จากศัตรูประโยชน์จากศัตรูก็คือเรื่องของเจ้าหนี้ เขาจะลดให้เขาจะพูดคุยได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้มีหนี้สินหรือไม่ได้มีอะไรภพเรือนที่6ก็เป็นภพเรือนที่เจ้าชะตา บางท่านกำลังคิดจะสร้างหนี้ก้อนใหญ่ขยับขยายกิจการงานนะคะไปกู้เพื่อขยายกิจการงานหรืออะไรแบบนี้ลักษณะของพฤหัสเป็นราชาโชคอย่างเงี้ยหนี้ก้อนใหม่เงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากการกู้ ธนาคารกู้แบงก์เพื่อที่จะนำพามาขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของกิจการหรือทำอะไรต่างๆแอดต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเจรจาได้โดยง่ายเพราะพฤหัสบดีนั้นเป็นราชาโชคค่ะนะคะคือดาวดีก็มีดาวส่งผลให้เหนื่อยร้อนอกร้อนใจในภพเรือนอริก็มีนะคะหลังจากวันที่ 14 เมษายนเป็นต้นไป ปัญหาต่างๆที่แอดมินบอกไม่ว่าเรื่องของการกู้ยืมเงินหรือเจ้าชะตาเป็นหนี้สินมันจะมีความชัดเจนในเรื่องของความคลี่คลายหรือขยับขยาย มองเห็นเส้นทางไปข้างหน้าในกรณีที่จะไปกู้เพื่อขยับกิจการนะคะเพื่อจะทำงานต่างๆหรือบางคนในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า หลังสงกรานต์ให้ระวังการมา ของเพื่อนฝูง ที่จะหยิบยืมเจ้าชะตานะคะ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าภพเรือนสหัชชะเนี่ย คือดาวพระเสาร์เนี่ย เข้าสู่ภพเรือนพันธุแต่ว่าเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนอริแสดงว่า เพื่อนที่เป็นเพื่อนเก่าแก่เลยมีโอกาสนะคะหรือว่าครอบครัวญาติมิตรพี่น้องมีโอกาสที่จะหยิบยืมเงินแต่ถามแอดมินว่ายืมแล้วเขาจะได้คืนไหมช่วงระยะเวลานี้นะคะจนกว่าพระอังคารจะขยับย้ายยืมแล้วไม่ได้คืน ยืมแล้วเกิดปัญหานะแต่ถ้าตัวเจ้าชะตาเองไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปเพื่อมาขยายกิจการนะ เพื่อ คือเหมือนแบบว่าไปสร้างวงเงินเพื่อที่จะทำอะไรให้มันสร้างเครดิต ก็ต้องบอกว่าทำได้แต่ถ้าเกิดมีคนอื่นมายืมช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระวัง หลังสงกรานต์จึงฟันธงแล้วว่าเบิกบานด้วยบึกบึนด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกชีวิตเปลี่ยนแปลงก้าวหน้านะคะก้าวกระโดด มีอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา จะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเป็นคุณทนายความเป็นคุณอัยการเป็นคนรับเหมาเช่าช่วงเป็นผู้พิพากษานะคะเป็นคนตัดเย็บเสื้อผ้าที่มันแก้ไขเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งเป็น ร้านที่มีเครื่องซักผ้าเยอะแยะมากมายอยู่หน้าร้านนั่นก็นับได้ว่าภพเรือนอริส่งผลดีให้เจ้าชะตาแน่นอนนะคะ เอาละนะคะอันนี้ก็เป็น ช่วงระยะเวลาหลังสงกรานต์หรือว่าหลังปีใหม่ ในวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นวันที่ ชาวลัคนาและราศีพิจิกจะได้อยู่กับช่วงเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์จะเริ่มขึ้นตอนต้นแอดอาจจะบอกผิดเพราะว่าแอดบันทึกเทปในวันที่13เมษายน พระอาทิตย์จะขยับย้ายนะเข้าสู่ภพเรือนอริเนี่ยวันที่14ช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ16 นาฬิกา พระอาทิตย์ตรงเรือนอริทำให้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นเทศกาลสงกรานต์ ลัคนาราศีพิจิกมีผลที่จะเบิกบานแน่นอนเพราะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยาย ขอบเขตของการทำงานรวมถึงงานใหม่ๆต่างๆนะคะ เจ้าชะตาคิดจะกู้เพื่อขยับขยายได้เจ้าชะตาคิดจะใช้หนี้มีเรื่องของความคลี่คลายเกิดขึ้นเพราะนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้เทศกาลวันสงกรานต์นะคะเป็นเทศกาลดีๆได้พักผ่อนหย่อนใจได้พบเจอญาติมิตรพี่น้องเพื่อนพ้องครบถ้วนนะคะแล้วก็เจ้าชะตา ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks Super Tip Super Share ต่างๆที่ทำให้แอดมินได้รับแล้วขอบพระคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ